สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นฝรั่งที่ผมทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอน วันนี้ก็ตัดลงแล้วนะครับ แต่ตอนที่ตัดนี้ผมก็ทิ้งระยะเวลามากกว่า 45 วันแล้วนะครับ เพราะว่าการใช้กิ่งตอนในการทาบระยะเวลาในการที่จะตัดนั้นก็ประมาณ 45 วันก็ถือว่าตัดได้แล้ว แต่กิ่งที่ผมตัดนี้เป็นต้นที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็น่าจะประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็วันนี้เพิ่งจะมีเวลาตัดนะครับ หลังจากที่ผมตัดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือไม่เหี่ยวเลยนะครับ การทาบกิ่งฝรั่งโดยใช้กิ่งตอนนั้นเป็นสิ่งที่ง่ายนะก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือว่าหลังจากการตัดลงมาแล้วกิ่งไม่ค่อยเหี่ยวครับ ถ้าจริงๆแล้วอย่างที่ผมพูดก็คือว่าเวลาประมาณสัก 45 วันเนี่ยก็สามารถที่จะตัดได้แล้ว ไม่ว่าท่านจะใช้กิ่งตอนในการทาบหรือว่าท่านจะใช้ต้นตอเพาะเมล็ดในการทาบก็ตามนะครับ สามารถที่จะตัดได้เมื่อระยะเวลา 45 วัน แต่ผมใช้ระยะเวลามากกว่า 45 วันในการตัดเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลหลังจากที่ตัดลงมาแล้วนะครับ ผมก็เลยทิ้งไว้บนต้นประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ดังนั้นท่านใดที่ใช้กิ่งตอนในการทาบกิ่งก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถประหยัดต้นทุนได้ดีนะครับ หลังจากที่ตัดลงมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับต้นที่ผมตัดลงมาแล้ว อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ ซึ่งสามารถสังเกตได้เลยว่าตัวนี้ครับกิ่งตอนหลังจากที่ตัดลงมาแล้ว ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผลที่ผมใช้ในการทาบกิ่งครับ กิ่งตอนจะมีแผลทาบมากกว่าหรือว่ายาวกว่าการใช้ต้นตอเพาะเมล็ดในการทาบนะครับ เพราะว่าผมใช้วิธีการในการปาดแผลยาวๆแบบนี้นะครับ แผลก็จะสนิทกันประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้แผลนั้นมีระยะทางยาวทำให้พวกท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหาร สามารถที่จะติดกันได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราตัดลงมานั้นท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหาร ถ้ามีมากพอก็จะทำให้ยอดพันธุ์ดีนั้นไม่เหี่ยวนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นกิ่งพันธุ์ดีครับ ตัวนี้ที่ผมตัดตรงนี้ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า ผมทิ้งกิ่งตอนในการทาบไว้บนต้นประมาณ 2 เดือนกว่าเนี่ย ผมจึงไม่ใช้วิธีการคว้านกิ่งนะครับ เนื่องจากว่าแผลเขาสนิทดีแล้ว ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องคว้านกิ่งครับ สามารถที่จะตัดได้เลย แต่ก็ไม่เหี่ยวนะครับ เพราะว่าแผลเขานั้นสนิทกันดีแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผลดูชัดๆนะครับ อันนี้เป็นแผล แผลก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ถือว่าแผลยาวพอสมควร ตัวนี้เป็นกิ่งของกิ่งตอนครับตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งตอน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกิ่งพันธุ์ดี เวลาที่ผมนำไปปลูกนะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้กิ่งพันธุ์ดีไม่ต้องตัดนะครับ เราตัดตรงกิ่งตอนออกนะครับ ตัดตรงเหนือแผลที่เขาสมานแผลกันเรียบร้อยแล้ว ตัดตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่ตัดตรงนี้แล้ว ต้นตอก็จะนำอาหารแล้วก็น้ำไปเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีกิ่งนี้เพียงกิ่งเดียวนะครับทำให้อัตราการเจริญเติบโตนั้นเป็นไปได้ปกติครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่ตัดด้านบนเนี่ยจะมีตาตุ่มของกิ่งตอนออกนะครับ เวลาที่น้ำและอาหารมาเนี่ยตาตุ่มพวกนี้ก็จะใช้น้ำและก็อาหารทำให้ น้ำและอาหารที่ต้นตอหาได้เนี่ยไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีที่เราทาบไว้เนี่ยได้อย่างเต็มที่ทำให้กิ่งพันธุ์ดีนั้นอาจจะโตช้านะครับดังนั้นในช่วงที่เราลงปลูกครับเวลาที่เราทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอนเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดลงมาพักเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะตัดตรงนี้ได้เลยนะครับตัดก่อนที่จะปลูกนะครับเนี่ย ตัดตรงนี้ด้านบนใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาตัดระวังหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าถ้าท่านตัดไม่ใช้ความระมัดระวังแผลแถวนี้อาจจะปริได้นะเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดการกระทบกระเทือนมากแผลเขาก็จะปริได้ดังนั้นในการตัดตรงนี้ท่านก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ ให้ตัดเบาๆมือครับก็จะทำให้ไม่กระทบแผลมากนะครับแผลก็จะได้ไม่ฉีกเนื้อเยื่อต่างๆก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับด้านล่างนี้ครับเป็นกิ่งแขนงของกิ่งตอนแบบนี้ท่านก็ตัดออกได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้ก็จะเป็นการแย่งน้ำเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีที่เรานำมาทาบหลังจากที่เราตัดแผลด้านบนของกิ่งตอนออกแล้วนะครับจุดตรงนี้แล้วก็กิ่งแขนงด้านข้างถ้ามีแบบนี้ท่านก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลยครับโดยการใช้ไม้ดามกิ่งก่อนนะครับผมแนะนำว่าท่านใดที่ใช้กิ่งตอนในการทาบกิ่งหรือว่าต้นตอในการทาบกิ่งก่อนที่จะปลูกนะครับ ให้ท่านใช้ไม้ไผ่ในการดามกิ่งก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะประคับประคองแผลไม่ให้แตกมากเกินไปนะครับเวลาที่เราขายให้กับลูกค้าเนี่ยแผลตรงนี้ ในระหว่างที่มีการขนส่งนั้นจะมีการกระทบกระทั่งจะมีการกระแทกมากพอสมควรดังนั้นถ้าท่านใดขายกิ่งทาบแบบนี้ให้กับลูกค้าก็ใช้ไม้ในการปักค้ำยันไว้ด้วยนะครับหรือว่าท่านใดที่นำลงปลูกเลยในแปลงเนี่ยท่านก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วก็ใช้ไม้ค้ำยันครับเพราะว่าในช่วงแรกนั้นแผลอาจจะสนิทกันดีก็ตามแต่ว่าถ้าหากว่าโดนลมโดนอะไรเนี่ยแผลก็อาจจะปริได้เพราะว่าแผลพวกนี้ยังไม่สนิทกันพอที่จะต้านแรงลมหรือว่าต้านอะไรต่างๆที่มากระแทกอย่างรุนแรงได้นะครับ ดังนั้นเราก็ควรใช้ไม้ในการค้ำยันไว้ก่อนนะครับสำหรับในการปลูกครั้งแรกหรือว่าสำหรับในการขายระหว่างการขนส่งไปรษณีย์อาจมีการกระแทกของต้นฝรั่งที่เราทาบได้นะครับดังนั้นไม้ค้ำยันจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นพอสมควรครับตามภาพที่ท่านเห็นนี้ผมก็ใช้ระยะเวลาประมาณ3วันในการตัดลงจากต้นซึ่ง สังเกตได้ว่าต้นนั้นไม่ได้เหี่ยวเลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายนะครับซึ่ง3วันที่ผ่านมานั้นผมก็รดน้ำเพียงครั้งเดียวก็สามารถที่จะอยู่รอดได้สดชื่นนะครับถ้าแบบนี้นะครับไม่ต้องพักต้นนานไม่ต้องพักต้นเป็นสัปดาห์หรือว่าถ้าท่านใดที่จะปลูกก็สามารถที่จะปลูกได้เลยพักเพียงแค่ 1-2 วันท่านก็สามารถที่จะปลูกได้เลยเพราะว่าแผลแบบนี้สนิทกันดีแล้วแผลสนิทหรือไม่สนิทท่านก็สามารถที่จะสังเกตได้นะครับว่าถ้าหากว่าแผลไม่สนิท ท่านตัดลงมาแล้วนี่ใบพวกนี้เขาจะมีอาการเหี่ยวแต่ถ้าแผลสนิทกันดีใบพวกนี้จะไม่มีอาการเหี่ยวให้เห็นหรือว่าอาจจะมีการเหี่ยวแต่ก็นิดหน่อยครับเรารดน้ำเขาก็สดชื่นขึ้นมาสังเกตได้ง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านใดที่ทาบโดยใช้กิ่งตอนในการปลูกท่านอย่าลืมตัดตรงนี้นะครับตัดในส่วนของกิ่งตอนตรงเหนือแผลเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเลี้ยงจากต้นตอที่เป็นกิ่งตอนที่เป็นต้นตอที่เรานำมาทาบนั้นให้ไปเลี้ยงยอดพันธุ์ดีได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนทำให้ยอดพันธุ์ดีนั้นมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีสมมุติว่าถ้าเราไม่ตัดปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่า อัตราการส่งน้ำส่งอาหารให้กับกิ่งพันธุ์ดีนั้น จะมีน้อยกว่าการส่งน้ำส่งอาหารให้กับกิ่งตอน เนื่องจากว่าระบบเนื้อเยื่อของต้นตอสายพันธุ์เดียวกันนั้น ย่อมสามารถที่จะส่งน้ำส่งอาหารให้กับสายพันธุ์เดียวกันได้ดีกว่าเนื้อเยื่อต่างสายพันธุ์กันประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรครับสำหรับการใช้กิ่งตอนในการทาบกิ่งหลังจากที่ผมตัดลงมาแล้ว ท่านใดที่จะปลูกก็สามารถที่จะทำตามวิธีการที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ